กว่า ใช่ หุย อะไรเนี่ย ชอบ ถามแบบนี้ก็ชอบสิครับ แป๊บ สวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่าประวัติศูนย์เก้าหกกันนะครับ ก็คือชายกายเรียกภาษาไทยชายปริศนา จะเรียกชายกายกับชายปริศนาก็ได้ แต่ผมจะเรียกว่าชายกายนะ ชายกายก็ ตอนแรกก็ ไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินอะไรเลยครับ เนี่ยก็จะ แล้วก็หวาดกลัวคนนะ ตอนแรกนะครับ ศูนย์เก้าหกเป็นชายขี้อายมาก ไม่อยากให้ใครพบเห็น ถ้าถ้าเกิดเรามองเขาเขาจะ อะไรอะเขาเรียกว่าอะไรอะ ร้องครับ ตอนวิ่งเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ เวลาเขาจะ ตะครุบเรากินก็จะทำท่าแบบนี้แหละ แต่อันนี้มันเป็นแฮมเบอร์เกอร์ ว้าว น่ากินมากเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้ผมด้วย ได้ไหม ขออีกหนึ่งคน จะได้ฉลองสามสิบ subscribe นะครับ